สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูครับว่าเราทาน้ำหมักบุญญฤทธิ์นะครับว่ายางมันจะออกไหมนะครับ ดูกันครับ อืม ก็มาดูต้นนี้ครับ ถือว่าออกนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ ยังย้อยอยู่เลยครับ ก็มันเร่งประมาณแบบก็เรียกว่ามันบำรุงหน้ายางนะครับทำให้น้ำยางออกเยอะนะครับ อันนี้ก็ออกไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราทาหน้าแบบนี้แล้วเราตัดแค่สองเช้าหยุดหนึ่งเช้านะครับปกติเราตัดสามหยุดหนึ่งใช่ไหม แต่เราตัดสองหยุดหนึ่งพอมันจะได้บำรุงหน้ายางนะครับ ปกตินี้สามเช้าหยุดนี้เราจะได้เช้าละห้าร้อยสามเช้าก็ได้พันห้าแต่ถ้าเรา ทาน้ำหมักเนี่ย เราจากเราได้ได้เช้าละห้าร้อยเราจะได้ ได้เช้าละหนึ่งพันนะครับ อ่า สองเช้าหยุดเราก็ได้สองพันนะครับ ปกติทำสามวันได้พันห้าแต่ทาหน้ายางทำสองวันได้สองพัน ทำปกติอะ ทำทำทำสามวันได้พันห้าแต่พอเราทาเนี่ยเราเราทำสองวัน ได้สองพันสรุปว่า ทำงานน้อยกว่าได้เงินมากกว่า เหนื่อยน้อยกว่านะครับ ดูครับท่านผู้ชม ออกสุดยอดไปเลยครับ